บทที่3คนของบ้านส่งมาเจ้ามังกรพรีเมียม ถังเฉามาถึงห้องนอนห้องหนึ่งในชั้นสองบนเตียงมีคนวัยกลางคนที่ขมับสองข้างมีหงอกเล็กน้อยลมหายใจแผ่วเบานอนอยู่นั่นคือหลินเจิ้นสง เขาหลับตามีแต่ลมหายใจที่สูดเข้าไม่มีลมหายใจออก ทันใดนั้นแววตาของถังเฉามีความอยากฆ่าอยู่ เมื่อ5 ปีก่อนกระดูกและร่างกายของพ่อแข็งแกร่งมากตอนนี้กลับกลายเป็นแบบนี้ไป เขานั่งอยู่ข้างเตียงของหลินเจิ้นสงอยากจะวัดชีพจรของหลินเจิ้นสง แต่กลับโดนหลินจ่ายเวยผลักออกนายจะหาอะไร นายรักษาเป็นหรือไง ใน5 ปีนี้ได้เรียนมาหน่อยน่าก็เข้าใจไม่น้อยถังเฉายิ้มแล้วพูด นายอยากจะฆ่าพ่อของฉันใช่ไหม ไม่คิดว่าพอฟังคำพูดของถังเฉาแล้วเสียงของหลินชายเวยจะดังขึ้นขนาดนี้เรียนมาแค่นี้ก็กล้าที่จะมารักษาคน นายมีใบกำกับแพทย์หรือไง ชายเวยเขาก็แค่แกล้งท่าหน้ามีเสียงพูดปลอบของเจิ้งห้าวมาจากด้านหลังของหลินชายเวย แต่ว่าหลินจ่ายเวยก็ยังไม่วางใจ ในระหว่างนี้ถังเฉาแต่ไปที่ชีพจรของหลินเจิ้นสง หลังจากวัดไป30 วินาทีแล้วถังเฉาปล่อยหลินเจิ้นสงล้วงกล่องเข็มออกมาจากอก อะไร นายจะใช้เข็มมารักษาพ่อฉันรอเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้เห็นได้ว่าหลินชายเวยโมร่นรนสุดๆขนาดการผ่าตัดที่ทันสมัยของโรงพยาบาลยังรักษาไม่ได้เข็มแค่ไม่กี่เล่มจะทำให้พ่อกลับมาได้ยังไง ชายเว่ยเขาคือก็ของเธอแล้วก็เป็นพ่อของฉันฉันจะฆ่าเขาได้ยังไง ในตอนนี้ถังเฉายิ้มเจือน เธอใครจะไปรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ ถังเฉาไม่ได้สนใจแล้วก็เอาเข็มฝังไปที่ชีพจร3จุดท้องน้อยจุดตรงลาคอจุดกลางอกและจุดฝังเข็มต่างๆลงเข็มอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเลือกเดี่ยวทิ่มไม่มีการหยุดพักในระหว่างนั้น ขั้นตอนทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเป็นที่ตื่นตามาก เธอยังจะมาหาเป็นใจดีคงคิดว่าตัวเองเป็นหมออัจฉริยะจริงๆสมัยนี้แพทย์แผนจีนจะใช้อะไรได้อย่ารักษาจนคนตายละกัน จากนั้นข้าผู้โจเหมยหลิงโจชูหัวและอาทั้งหลายเต็มไปด้วยความรังเกียจเหยียดหยาม เจิ้งห้าวก็ยืนหัวเราะอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ตามเวลาที่ผ่านไปเข็มบนตัวของหลินเจิ้นสงก็ค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆถังเฉาก็ตั้งใจจดจ่อขึ้นเรื่อยๆ ครุง จากนั้นในตอนที่ถังเฉากำลังตั้งใจจะฝังเข็มนั้นก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอก รถแลนด์โรเวอร์คันหนึ่งพุ่งชนเข้ามาที่ประตูเหล็กของบ้านหลินจอดอยู่ในสวนหย่อม คนบุตรดากลุ่มหนึ่งรีบลงจากรถพุ่งเข้ามาในห้องทำลายข้าวของกระจัดกระจาย ในชั่วพริบตาของใช้ในบ้านก็โดนขว้างจนแตกละเอียดบนพื้นเต็มไปด้วยเศษแก้ว อัก ผู้หญิงทุกคนในบ้านหลินตกใจจนพากันกรีดร้องไม่หยุดถังเฉาก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะหยุดฝังเข็มแววตานั้นมีความอยากฆ่าอย่างเย็นชา ถังเฉาแกมันกล้ามากนัก แล้วก็มีเสียงหัวเราะที่เย่อหยิ่งดังขึ้นจากนอกประตูรู้ว่าพี่สาวฉันกำลังหาแกอยู่ยังกล้ากลับมาที่หมิงจู พอเสียงหัวเราะหยุดไปชายที่ย้อมผมสีทองถือบุหรี่อยู่แล้วเดินเข้ามา ชิงหมิงเวยแกหรอ มองดูชายผมทองคนนี้แล้วหลินฉายเวยโจเหมยหยูนและทุกคนในบ้านหลินต่างพากันหน้าซีดไปหมด ตั้งแต่ที่บริษัทหลงเถิงโดนบ้านซ่งฮุบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบริษัทสุดท้ายของบ้านหลินก็จะต้องเปลี่ยนชื่อเจ้าของบ้านหลินในตอนนี้ทำได้แค่พึ่งธุรกิจเล็กๆประทังชีวิตพอเห็นคนบ้านซ่งก็เหมือนหนูเห็นแมวยังไงอย่างนั้น มีเพียงถังเฉาที่ยืนขึ้นด้วยความรู้สึกเฉยชามองไปทางซ่งหมิงเวยน้ำเสียงเยือกเย็น บ้านซ่งผมยังไม่ได้มาหาพวกคุณเลยแต่พวกคุณก็มากันก่อนแล้ว ซึ่งหมิงเวยไม่สนอะไรหัวเราะแล้วเดินมาตรงหน้าถังเฉาสะกิดไหล่ของเขา ถังเฉาถ้าฉันเป็นแกก็คงหาที่ที่ไม่มีคนแล้วหลบไว้อยู่คนเดียวจนแกคงไม่มีหน้าที่จะกลับมาที่นี่แกดูสายตาของพวกเขาแต่ละคนสิแกหนีหายไปตัวคนเดียวคนที่คอยเช็ดขี้ตามแกก็คือคนทั้งบ้านหลิน พอได้ยินแล้วความเป็นฆาตกรในแววตาของถังเฉาก็หนาขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังหันหลังกลับไป ทุกคนในบ้านหลินมีใครบ้างที่ไม่จ้องมองเขาอย่างเคียดแค้นอยากจะฆ่าเขาเต็มทน คุณชายซ่งถ้าคุณกำลังหาเขาก็เอาเขาไปด้วยเลยข้าไม่เกี่ยวกับบ้านหลินของเราโจมาหยุนของร้องซ่งหมิงเวยด้วยหน้าตาโศกเศร้า ถึงอย่างนั้นก็ทำร้ายถึงเฉาไม่ได้ยังคงเฉยชาเหมือนเดิม ที่พ่อฉันป่วยคงจะไม่เกี่ยวกับคุณใช่ไหม จู่ๆถังเฉาก็เอ่ยปากออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาเป็นธรรมดา ซิ่งหมิงเวยบ้างมือออกอย่างไม่เกรงใจแกพูดอะไรอยู่แน่นอนว่าไม่เกี่ยวสิฉันมาที่นี่ก็เมื่อมาจับแกเอาข้าพูดของพี่สาวฉันมาบอกกับบ้านหลินด้วยพวกคุณมีเวลา1 อาทิตย์ในการพิจารณางานที่พี่สาวของฉันวางไว้ให้ถ้าไม่งั้นก็รอที่จะว่างงานได้เลย เพีย พอได้ยินแบบนั้นแล้วทุกคนก็พากันหน้าซีด โดยเฉพาะความยากลำบากที่กว่าจะไต่บันไดตึกขึ้นมาชั้นสูงยิ่งทำให้ตัวสั่นไปหมด การที่บ้านซ่งจะทำให้พวกเขาตกงานนั้นจริงๆแล้วมันง่ายมากแค่โทรศัพท์ไม่กี่สาย หวังว่าที่คุณพูดจะเป็นความจริงไม่โกหกฉันหรอกนะ ถังเฉาได้ยินแค่ข้าพูดข้างหน้าของซ่งหมิงเวยแล้วก็หัวเราะเบาๆไปหนึ่งที จะโกหกหรือไม่โกหกแล้วมีความหมายอะไรล่ะยังไงนายก็มีชีวิตรอดได้ไม่นานอยู่แล้ว หัวเราะชั่วร้ายซ่งหมิงเวยท่าสัญลักษณ์มือกาดพวกนั้นก็รีบทารวมตัวอยู่ด้านหลังเขา คุณชายซ่ง เห็นซ่งหมิงเวยจะลงมือเจิ้งอ่าวรีบโน้มตัวไปข้างหน้ากระซิบว่ายังไงก็ระวังไว้ดีกว่ามันเป็นนักต่อสู้ แกนี่มันกระจอกเหมือนกาดของฉันกับแกไม่มีผิด ซึ่งหมิงเวยเข้าไปที่ตัวของเจิ้งห้าวพูดดูถูกว่า นักต่อสู้จะเก่งแค่ไหนก็แค่ตัวคนเดียวคนของฉันมีตั้ง10 กว่าคน เสียงพูดจบไปกาด10 กว่าคนที่อยู่ด้านหลังเดินไปหาถึงเฉาด้วยหน้าตาไร้อารมณ์ ที่พูดก็ถูก เห็นสถานการณ์แล้วเจิ้งห้าวมองดูถังเฉาด้วยความเวทนาในเมื่อกี้ทำให้กาดของตัวเองสลบแล้ว ก็ได้เวลาแก้แค้นพอดี ถังเฉาไม่งั้นนายก็คุกเข่าลงแล้วก้มหัวให้ฉันทีหนึ่งฉันก็จะไม่ทำร้ายแกส่งแกไปหาพี่สาวฉันในสภาพเดิมเป็นไง จู่ๆซึ่งหมิงเวยก็นึกขึ้นได้หัวเราะแล้วพูดว่าที่แกหมอบลงเหมือนหมาต่อหน้าพี่สาวฉันเมื่อ5 ปีที่แล้วฉันยังจะได้แม่นเลย เร็วคุกเข่าก้มหัวลงเจิ้งอ่าวยิ้มกรุ้มกริ่มรอดูสภาพถังเฉาอย่างรอคอย น่าเสียดายถังเฉายังคงดูเป็นปกติ เงียบสงบ เขาเพียงแค่มองดูเวิงอ่าวและซ่งหมิงเวยด้วยสายตาที่สงสารเหมือนว่าคนที่ต้องคุกเข่าต้องเป็นพวกเขา มดแยกเขี้ยวโชว์เล็บให้มังกรดูมังกรก็จะแค่หัวเราะเยาะมองเหมือนคึก ฉันบอกให้แกคุกเข่าลงหูนกรีไง ซ่งหมิงเวยถูกสายตาของถังเฉายั่วให้โมโหสั่งกาทุกคนจัดการมันให้ทรมาน ครับ กาทุกคนปิดทางที่จะหนีไว้ทั้งหมดแล้วก็พุ่งเข้ามาหาถังเฉา ฟู จากนั้นยังไม่ทันได้โดนตัวถังเฉาเงาสีดำตัวเรียวยาวก็ปรากฏตัวขึ้นเหมือนสายฟ้า ปิงปิง จากนั้นทุกคนยังเห็นไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกาทุกคนลงไปนอนอยู่กับพื้นไม่ได้มีการต่อสู้อะไรมาก ก็หมดสติไปแล้ว ที่ทำให้คนตกใจไปกว่านั้นคือกาที่น็อกไปพวกนี้ข้อต่อของทุกคนนั้นบิดไปในองศาที่ต่างกันก็พูดได้ว่าถึงแม้จะรักษาหายแต่ก็ยังต้องพิการไปตลอดชีวิตข้างหลังของถังเฉาไม่รู้ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำกางเกงหนังสีดำรองเท้าหนังสีดำ W ในตอนนี้มีลมพัดมาทำให้ผมที่ยาวถึงเอวของเธอปลิวขึ้น ที่เผยออกมาคือแววตาที่แดงคู่หนึ่งจนเหมือนเลือดจะไหลออกมา